สวัสดีครับ พามาเปิดราคานายฮ้อยอยู่บ้านครับงัวครับ แม่ม่านครับ 7-8 เดือน
รับประกันท้องครับ
บ่าวหยองโคยเสียกพามาเบิ่งราคาครับ ประกันม่านครับ นมครับนม ขาแข็งประกันเบิด นมไข่ครับ8 เดือนกว่า สูง140อัพ บวกอยู่
บวกบวก
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไป65ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ขาแข็งบ่เป็นหยังประกันเบิดทุกถอน
ประกันเบิดครับ
ประกันตำนี้
ประกันหอดม่านครับ
เป็นงัวลูกผสมครับลูกกระทบตัวนี้ลูกตัวที่สองบ่
ตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้อง ชั่วครับม่าน นมไข่แล้ว ค่าถูกค่าถอนประกันให้เบิด
โอ้มันลูกมันเดินเหรอตัว
ตัวนั้นแม่นรู้เลยครับเป็นงวดเนี่ยตัวนี้ นะครับเบิ่งหาง เบิ่งหางครับหางใหญ่นุ่มซีเต้าตำนี้บ่มีสุดหลอดสบายผ่านทุกอย่างครับประกันตำนี้
หัวหูครับหัวมันบ้าน
หูรูปค้ำได้ ราคาต่อรองเลยครับ เปิดรับไว้65เบิ่งครับต้นโต
สมหลอดอย่างดีแล้วครับเด้อ
สมหลอดครับหุดตัน หุดตันเก่าๆครับ เครื่องดำครับ นะครับยังจิ้มครับ หางดกหางใหญ่ดำ สูงร้อยประมาณ40บวกครับตัวนี้ เปิดอยู่65ต่อรองได้เล็กน้อยครับ ฝากเบอร์โทรไหมครับเบอร์โทรยังครับ
091
091
333
333
1869
1869วัวอยู่ไสครับวัว
งัวอยู่บ้านไม่เจริญครับ
บ้านใหม่เจริญ หมู่7ตำบลนาสมัยครับอำเภอตะการครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปมากัดโทรบอกเลยครับติดตามได้ซื้อมันบ้านผมพาซื้อครับเอาหยองก้อยเสียกผ้าซื้อไม่ต้องห่วง ประกันครับ เดี๋ยวคอกไหนผ้าเบืองไหมครับอยู่ในคอกก็มีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ ยังไม่ได้เปิดราคาครับมันนี่มันงัวเงินแสนครับมัน100 แสนครับครับ ในคอกในหอยเนี่ยครับตัวนี้แสนกว่าครับ
งัวหูครับว่าน่ะ
แม่ลูก
สมพานเรียบร้อย
ผมผ่านเรียบร้อยครับหลักแสนครับต้องไปเบิ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวเทียไหนมาเปิดราคาไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ เดี๋ยวช่องผมจะพาขายงัวแบบซื้องัวแบบบ้านๆครับบ่าวหยองค่อยเสียค่าซื้อต่อรองเลยครับ โทรมาติดกับโทรมาหาผมมาได้ครับเบอร์ผมอยู่ในหน้า YouTube มีอยู่ครับลงไว้ นี่แต่นะครับเบิ้งครับจะกินหญ้านี่บ่กินได้ ลักหัวก็เสาเถียงมันเจ้าของมันว่า หญ้าพุ่นหญ้าฟินกินเบิด นี่ฉะนั้นก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่